กลับแล้ว
เนี่ย กี่โมงเจอกันใหม่
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เจอกันใหม่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ต้นไป
โชคดีครับคนเก่ง
โอเค
เป็นยังไงไว้นะครับ
ไปไปไป
เชิญนั่งนี่ก่อนครับ
ทำอะไรก็ทำเลยครับ
เทมา เดี๋ยว
มีสายสิญจน์ไหมเอาสายสิญจน์ผูกก็ได้นะ
Happy Birthday พี่ขอให้พี่มีความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขะภาละ
โอ้โห มาเป็นคาถากันเลยทีเดียว
ภาระนี่ได้เกรดสี่นะบอกให้
ภาระไม่ได้นะไม่เอาใช่ไหม
เป๋
นี่นะครับพอรอแขวงโคราชเรามาโดนปะแป้งนะครับ
ว้าว
นี่
มึงกะให้แม่บ้านทำตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ว้าย
มึงกะใช้ไออะไรนะ ICS เต็มที่
นั่นตัดมามาดู
นี่ก็แบมืออย่างเดียว
ขออนุญาตเชิญพี่มาถ่ายรูปคู่กับน้าโตครับ ออกกันรอคู่กันครับ
ถึงกรุงเทพสงสัยรปภล็อกตัวแน่ๆ
นี่
แบบมาจากพม่า
ต้องเอาสมัยพอรอมาอีกคนเนี้ย
เมาแล้วเมาแล้ว
เมาแล้ว
เอาดิไม่รู้จะหันซ้ายหันขวาแล้ว
โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค อันนี้เป็นคลิปด้วย
โอ้เป็นคลิปด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมาก
อันนี้วันฉลองวันเกิดนะครับ จุดพลุแป้งครับพลุแป้งระเบิดเถิดเทิงครับระเบิดเถิดเทิง
นี่หน้าผมไม่มาแล้วนะ
เดี๋ยวใจเย็น โอเค
ปีหน้าเปลี่ยนที่ครับ อันนี้มาหัวหินนะปีหน้าไปปีนเขาดีกว่า
ครับ63ครับโอเคเอาพอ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 โอ้โห
ไม่มันต้องเท่าเทียมกันดิพี่
ไม่ มันจะหมด โอเคนะ
เดี๋ยวพี่
หล่อไหมเราอ่ะ
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหมโอเค
เป็นไงบอล
อ่ะลืมตา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค หลับตา
ไม่งั้นก็ซึมซับ
อันนี้เป็นรุ่นน้องนะ
ครับ
junior
รับน้องรับน้อง
ได้นะครับ เล่นได้เต็มที่
เขาเรียกว่าการรับน้องเออเออ
รับน้องรับน้อง
ใช่
อ่ะ รอไหม
โอ้โหอย่างเท่เลยครับ
ให้พี่ๆเขาดูหน่อยนี่อรบ63
ไอ้เราพอไหน
ยอดสุดยอด เดี๋ยวไปเจอกันที่รลบอีกรอบ
โอเค
63ครับผม63ผมหล่อเหมือนกัน
โอเค
ทำไม63คนนี้ไม่
ไม่ได้
ห้วยไซเหนือ
ไม่ได้63มาด้วยกัน
กล้องตามกล้องตาม
มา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 
มันเล่นเอาหมดกระปุก
63ครับ63
โอเคพร้อมยังเนี่ยก็หล่อเหมือนกันเห็นไหมคุณหนุ่มสามเนี่ยหล่อทุกคนอ้าปากพี่น้อง ยังเอาฟันมาขวางไว้อีก
เจ๊ยืมที่ชาร์จแต่ไอ้ power bank หน่อยสิ
ได้ครับได้
แป๊บนึงนะครับ
เจเจแหมแทนตัวเองว่าเจเจ
หลับตาโอเคยังหล่อเลยอ่ะดูสิดูยิ้มยังหล่ออ่ะ
เออ
ไม่ยิ้มก็หล่อ
เออเนี่ยเออ
โอเคไม่ต้องอ้าปากนะ เดี๋ยวแป้งจะเข้าปาก
ขอจัดเต็มหน่อยคนนี้ขอจัดเต็มหน่อย
จัดเต็มหน่อยใช่ไหม
คนนี้ขอจัดเต็มอ่ะ
เอาสงสารสงสารสบู่ค่าสบู่น้องมัน
ไอ้นี่แหละเนี่ยหัวหน้าชุดแป้งหอมเลยเนี่ย
จะได้เย็นสบายหัวหน้าชุดเลยเหรอเฮ้ยเอามาอีกกระปุกนึง
โอ้โห
โรย
โอ้เฮ้ย
แป้งหอม
โอเคอันนี้รุ่นน้องมลป63นะครับ
เขามองกันผู้หญิงก็มอง
แล้วดูสภาพเดี๋ยวอย่านอกเรื่องเอาเขาหันหน้าแหมเบี่ยงประเด็น
เออ
ใช่
มา
จะปากตรงไหนก่อนดีวะ
ต้องทุกตรงทุกตรง
เอาอย่าไปยืนหน้าใกล้เขาแป้งเข้าปากเขา
เออ
มันเล่นคนอื่นมาเยอะเอามันหนักๆ
เอาหนัก
เออ
คือ
เนียนมากขอบคุณมากๆสำหรับขนมเค้กสำหรับรถแอร์เย็น
แป้ง
แป้งเย็นๆแป้งเย็นๆด้วยเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะผ่าน
ขาวทั้งขบวนอ่ะ
จริงๆพอรอๆหล่อๆเนี่ยน่าจะโดนป่าแป้งบ้างนะ
เราบอกว่าคุณสวยแล้วไม่น่ามาเลย
โอเค
พี่
ก็
ผมอะดูแล้วอะ
เฮ้ยพอพี่อยากพอแล้ว
ไม่ใช่
นะ
มีคนหนึ่งอ่ะที่ผมอยากให้พี่ป่าให้เป็นเกียรติในงานหน่อย
เห็นแล้วยิ้มมาเลย
เป็นปู่
ยิ้มมาเลยเชียว
เหลืออายุงานอีก1 ปี การทำงานของเป็นผอรถไฟไทย
ใครวัดอ่ะ
จาน
ใครอ่ะเฮ้ยไม่ใช่
ใครอ่ะ
ใช่เหรอ
คุณน้าโสพล
เหรอ
พอขอรอมือหนึ่งแขวงกรุงเทพเลย
กล้องมาทางนี้กล้องมาทางนี้
ครับผม
กล้องมาทางนี้
ผมว่า
หันหลังกลับไปทางนู้น
โอเค
หันหลังกลับไปทางนู้น
ว่าเป็นอันนี้ก็เป็นหัวหน้าชุดของคณะทีมแป้งหอม
ให้เอาทั้งกระบวนก็ได้แป้งเหลือเยอะ
ก็อยากจะให้พี่ครับว่าปะแป้งเป็นเกียรติก่อนที่พี่จะย้ายเข้ามาอยู่แขวงอิสลามกรุงเทพไงเพราะว่าเดี๋ยวพี่มาอยู่กรุงเทพใช่ไหมน้าโสก็จะรับน้องกับพี่อีกทีนึง
แล้วผมไปเมื่อไหร่ครับ
เอานิดเดียวก็พอแล้วมั้งไม่เป็นพิธีเป็นพิธีให้หน่อยพิธี
โอเคเอาอันนี้ต้องคุกเข่าไว้ใหญ่เว้ยเล่นไม่ได้ขออนุญาตนะ
โอเคครับ
เป็นว่า ต้องหล่อๆนะโสต้องหล่อๆแต้มตรงจมูกนิดนึง
อีกท่านหนึ่งครับเป็น
อะไรอีกอะ
อาจารย์สอนเกี่ยวเครื่องยนต์รถไฟครับ
โดนนะ
ชื่ออาจารย์ธวัฒน์ครับอาจารย์ธวัฒน์เราครับ เครื่องยนต์รถไฟครับ
เชี่ยวชาญเรื่อง
จะวางยาผมไหมเนี่ย
ตายแล้ว
นี่นะอันนี้นะครับอาจารย์ธวัฒน์เรานะครับ
ครับผม
ที่ปรึกษาคณะของทีมครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเมื่อไหร่รถไฟบ้านเราจะสร้างเองได้ทีนะ
ต้องอีกนานนะครับ
โอเคโอเคอ่ะขออนุญาตครับเอาโทรศัพท์หลบฮะเดี๋ยวจะฝุ่นจะเข้าโทรศัพท์
ครับ
วันนี้ หล่อทุกคนนะเนาะ
หล่อปีขาว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับหลับตาครับเดี๋ยวแป้งเข้าตา
เสร็จแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถไฟนะครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยครับเป็นผู้เชี่ยวชาญขออนุญาตครับ ยอดขอบคุณมากครับผม
ว่าผู้ชายยังขาวไม่ทั่วรถนะ นั่นน่ะ
ไม่คือ
อ้าวอ้าวเฮ้ยพี่ คนนี้ผมขอป่าเอง
ไม่
มา
ไม่มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมพิมพ์ไปที่บอกว่า นโสและ
ใครไม่มีแป้งจับโยนลงรถไฟให้หมดวันนี้
ใช่เดี๋ยว171เอาไปกิน มาดูดิ
โอ้โหท่องคาถาด้วยเว้ย แม่ เฮ้ย ปะหน้านะไม่ใช่เสกเข้าท้องน้องเขา
หลับตา
หลับตาด้วย
มาขอเอานิดเดียวกันใช่ไหม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ชุบแป้งทอดเลยเนี่ย
แป้งทอด
ขออนุญาตแล้วเอา ขออนุญาตเอาคืนใช่ไหม โอ้ยเอาอะไร
ผงแป้งอยู่ไหน
ของแป้งอยู่ไหน ไอเราก็นึกว่าแสบจะนึกว่าจะไปล้างหน้านึกว่าแสบตาถามหากระป๋องแป้งอยู่ไหน
เนี่ยผมว่านะพี่แบงค์ครับ
ครับ
ทั้งนัทโสทั้งอาจารย์ธวัฒน์ทั้งพี่แบงค์เนี่ยผมว่า ควรถ่ายรูปคู่กันนะครับ
เดี๋ยวมึงเอ่ยสามตำรวจถ่ายรูปคู่มันยังไงวะ
เอาอีกแล้วไม่ชัดเจน
พี่แบงค์ครับผมขออนุญาตอีกท่านหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้โหเอาได้ครับได้ครับ
ให้น้องถือ
ถ่ายรอบหนึ่งเฮ้ยอย่าล้ำออกไปเขตผู้โดยสาร
ถ่ายก่อนอีกท่านหนึ่งคนนี้เป็น คนสำคัญอีกท่านหนึ่งครับ เป็นผอร เป็นผอรรถเมล์
ไม่เกี่ยวกับกูกูยังไม่เกษียณ
เป็นผอรรถเมล์ครับ
กูอยู่อีกนาน
ตอนนี้เป็นผอรรถเมล์สี่
กูยังไม่เกษียณกูยังอยู่อีกนาน
อันนี้ก็คือแบบ
อายุงานกูยังเยอะไม่ต้อง
เบิกเลิกเบิกยามให้นะครับ
อายุงานกูยังอีกเยอะ
รถไฟเรือเมล์รถเมล์ตำรวจใช่ไหม
นี่ไงเอา เดี๋ยวจบที่ตำรวจ
ไม่มีตำรวจด้วยเหรอเนี่ย
เอาเร็ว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 อ่ะ
โอ้ ขออนุญาตนะครับ โอเคเป็นโทรศัพท์ผมเปื้อนแป้งหมดแล้ว
อันนี้คือคนขับรถเมล์นะครับ
พยาบาลด้วย
สายไหนครับสาย8หรือเปล่าที่กำลังฮิตๆใช่ไหม
เฮ้ยผมไม่
โอ้โห บอกไปดิอดีตผมก็เคยขับสาย8อ่ะ
ขออนุญาตครับโอ้โห เกลียดมาก
โอ้โหเกลียดอีกแล้ว
เมียยังไม่เคยปะแป้งให้แบบนี้เลยอ่ะ
ทำไมมันเยอะจัง
โอ้โห ขอโทษด้วย
โอ้โหทำไมเต็มหน้าหายแล้ว
ไอออยครับหันมาดูน้องชายยายออย
เทใส่จำเป็นต้องปะให้หมด
หันไม่หันมาหลังหันหลังให้รับสอนดูหน่อย
กูโดนทอดก่อน
ว่าผู้หญิงก็ยังเหงาเหมือนกันนะ
ผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงก็ปะกันเองเลย
แล้ว
โจ๊กลิเกเลยอ่ะ
ตัวหาเลย เรียกกูแสบตา ครับผม รถเมล์ พยาบาลเนี่ย
โอ้เอาทุกอาชีพเลย
เฮ้ยดูดิมันล้างมันเอาออกอ่ะ
สแกนหน้ามันสแกนหน้าได้
ไม่ มันเป็นกฎของเราใช่ไหม
ใช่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 
เอานะมันจำหน้ากูไม่ได้
มันเป็นกฎ
ไอ้บูม โทรศัพท์มันจำหน้ากูไม่ได้แล้วเนี่ย
เถื่อนไง
มันจำหน้ามันไม่ได้แล้ว
แสดงว่าเป็นคนที่แบบเหงื่อออกเยอะแล้วมันไปทำให้แป้งละลายมา
นะโก
ต้องทาแป้งมีทุกอาชีพในกรุงเทพแหละ63ใช่ไหมโอ้จำขึ้นใจชื่ออะไรนะ
เกมครับ
เกม63โอเคเกมแล้วงานเกมแล้ว
เป็นรุ่นพี่ใช่ป่ะก็อยากให้รุ่นน้องทาแป้งให้ เพราะว่าแป้งเริ่มหายอ่ะ แป้งเริ่มหายอ่ะ
เฮ้ยง่วงนอนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ คนที่สวยๆหล่อๆมาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า
นี่
ยังฝากแป้งไม่ครบเลยฝากให้ผม
คนนี้ไง
ใช่ใช่
คนด้านหลังด้วย
โทษนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีแป้งแล้ว ให้เขาไปถ่าย
ถ่ายรูปหน่อยครับ
แป้งหมดยังคะ
ข้างหน้าครับ
มาเดี๋ยวถ่ายข้างหน้า
ไม่มีคนนี้เราก็ไม่ได้สนุกกันนะเจ้าของแป้ง
เนี่ยเจ้าของแป้งไม่โดนเนี่ยดูเนี่ย
คน
ใครป่าให้ใครป่า
คนนี้ต้อง
สองคนเลยครับ
ว่า
ไปเรียกมาจ้ะ
โตครับเป็นเกียรติ
เขาจอดชะอำแล้ว
พี่บอยนี่แหละ เป็นคนซื้อมา
อย่างเงี้ยแบบ
แต่เอาทั้งแว่นด้วยใช่ไหม
<laughs>
ได้เลย
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับมา
แป้งน้อยไปอ่ะ
เออใช่
โอเคพอ สารคนทำความสะอาด
วาบ วาบ
เดี๋ยวเข้าตา ตาครับตา
ส่งการเขียนไง
โอเคครับสวยงาม โอเคครับพี่สิวไม่ขึ้นรับรองประกันอีก10 ปี สิวขึ้นแน่นอน
แล้วพี่ก็ใส่แว่นแล้วพี่ก็เดินกลับไปนั่ง พี่ก็เดินกลับไปนั่งพี่เดินกลับไปนั่งเลย แล้วก็เดินกลับไปนั่ง
คือคนท้ายๆเนี่ยจะหนักกว่าเพราะว่าพยายามจะระบายแป้ง กอไก่รอเรือสระ ไม่มีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยว อะไรยกแขนทำไมไม่ได้จับ อะไรเนี่ยขายยาบ้าเปล่าเนี่ยเอาน้ำเอาน้ำน้ำน้ำ
อะไรมาขอยาขายยาบ้าวะเนี่ยพี่
ดีๆมายกมือ
พี่ยกมืออะไรอ่ะพี่เป็นอะไรพี่มายกมือเนี่ย
คนนั้นมาบ่อยนะ
ผมยังไม่ได้สอบสวนเลยใจเย็น
พี่จะ มายกมงยก
ไม่ได้เช็ดครับ
มา
เฮ้ยแก้แค้นมันเหรอ
มาพี่แบงค์มา พร้อม
ไม่มีเวลาอย่า
ๆพร้อม
จ้า
พี่ลุกมานี่ ลุกมานี่กล้องอยู่นู่นลุกมานี่ พร้อมจะไปนั่งอย่างนั้นได้ไง
นี่เอาหน้ามาใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวมันเลอะกูมันเลอะกูมันเลอะมึงฟังมึงไม่ใช่
หน้ามากี่ขวดกี่ขวดกี่ขวด
วันนี้กี่ขวด
สามด้วยอ่ะ
เฮ้ยถามว่าน้ำเปล่ากี่ขวด คนเนี้ยโอ้พี่ต้องจัดเต็ม
ไม่ใช่แป้งหมดหรอก
เดี๋ยวมันจะไปฝั่งนู้นเนอะ
เยอะ
ไม่ผมว่าต้องเถิบมาหน่อยพี่ต้องเถิบมาเดี๋ยวไปโดนผู้โดยสาร ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
เดี๋ยว
เนี่ยอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้วะ
คือไปนี่ก่อนคือไปนี่ก่อน
จะสอบ
นู่นเลยข้างหลัง
จะสอบใช่ไหม
บูม
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
บูม
พี่แบงค์
เอาลงลง
ลง สอบเครื่องใช่ไหม
โอเคครับพี่
อยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้เครื่องไหม
พร้อม
พร้อมอยากได้เครื่องไหมพร้อม
อยากไหมครับ
มา
โอเคเอาระดับไหน4 หรือ 5
4
ไปเลย ขอให้ได้ขอให้โดน
ครับพี่
ขอให้ได้อยู่แขวงไหนโกลกนะครับ
โอ้โหตลกเลย สอนตลกเลยไม่สอนตลอด
เอาล่ะมาอยู่ไกลๆจะได้ประสบการณ์ตูมตามสักสองลูกสามลูกก็ได้กลับแล้ว
หน้าตรงกลางอ่ะ
โอ้โหตรงกลางเลย
ตรงกลางหน่อยอ่ะ
ตรงกลางไว้ท้ายเอาจะหันหนี ถ้าหน้าพอกๆจะให้อยู่บางซื่อนะ
อยู่บางซื่อแน่นอนอย่างเงี้ย
บางซื่อนะ
เก็บเลยครับผมด้วยเก็บเลย
รอสอใช่ไหมอยากอยู่รอสอใช่ไหม พี่ยังไม่รอดเลย พี่ยังโดนดีด
ไม่ต้องปัดไม่ต้องปัดเฮ้ยเลอะไม่ต้องปัด